สื่อส่งเสริมการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ เรื่องหาผลลบ แนวตั้งและแนวนอน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูจุ๋มค่ะ จากครั้งก่อนนะคะ คุณครูพาเด็กๆเรียนรู้เรื่องการลบจำนวนค่ะ แต่เป็นการลบแบบรูปภาพนะคะ แล้วก็กากบาทรูปภาพออกใช่ไหมคะ มาวันนี้ค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องลบเช่นเคยค่ะ แต่วันนี้จะเปลี่ยน คุณครูจะพาเด็กๆเรียนรู้เรื่องการลบแบบแนวนอนและแนวตั้งค่ะ ก่อนที่จะไปเรียนรู้กันนั้น คุณครูมีเพลงมาฝาก เด็กๆลองฟังดูนะคะ และร้องไปพร้อมคุณครูได้เลยค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆร้องเพลง แมวกับปลาย่างค่ะ มาเด็กๆเตรียมตัวเลยค่ะ ทำท่าแมวไว้รอเลย เตรียมนะคะ มีแมวอยู่หนึ่งตัวเดินเข้าครัวแล้วเงียบหาย ย่างปลาห้าตัวไว้เจ้าแมวตัวร้ายคาบไปสองตัว อยากจะรู้เหลือปลากี่ตัว เด็กๆคะ มีปลาอยู่กี่ตัวเอ่ย มีปลาอยู่ห้าตัว เด็กๆชูขึ้นมา5นิ้วค่ะ แมวคาบไปกี่ตัวคะ แมวคาบไปสองตัว ลบออกสองเพราะฉะนั้นเราจะพับลงไป2นิ้วค่ะ 1 2เหลือกี่นิ้วคะ เหลือ3นิ้วนะคะ เพราะฉะนั้น5ลบ2เหลือ3นั่นเอง เด็กๆคะ ต่อไปเราจะมาร้องอีกรอบนึงนะคะ เรามาช่วยกันตั้งโจทย์เลขดีกว่า เอาเลขอะไรดีนะ เอาเลขนี้ดีกว่า7ลบ3 7ลบ3เดี๋ยวเรามาร้องเป็นเพลงหาผลลัพธ์กันเถอะค่ะ เตรียมนะคะเด็กๆ มาท่าแมว มีแมวอยู่หนึ่งตัวเดินเข้าครัวแล้วเงียบหายย่างปลา7ตัวไว้เจ้าแมวตัวร้ายคาบไป3ตัว อยากจะรู้เหลือปลากี่ตัว เด็กๆชูขึ้นมาค่ะ มีอยู่7มีปลาอยู่7ชูขึ้นมา7นิ้วค่ะ แมวคาบไปกี่ตัวเอ่ย คาบไป3ตัวเด็กๆเราจะลบออกไป3เดี๋ยวเราพับนิ้วลงไป3นิ้วนะคะ1 2 3เหลือปลากี่ตัวคะ เหลือปลา4ตัวเพราะฉะนั้น7ลบ3เท่ากับ4นั่นเอ ง ยากไหมคะเด็กๆ ฝึกร้องนะคะ ถ้าเด็กๆเจอโจทย์เลข ลบเมื่อไหร่ เด็กๆร้องเป็นเพลงเลย มีแมวอยู่หนึ่งตัวเดินเข้าครัวแล้วเงียบหายย่างปลา10ตัวไว้เจ้าแมวตัวร้ายคาบไป5ตัว อยากจะรู้เหลือปลากี่ตัว เด็กๆฝึกร้องได้นะคะ ร้องเป็นเพลงเลยนะคะ ต่อไปเรามาเข้าสู่บทเรียนกันเถอะค่ะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากด้วยนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังนะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ
เด็กๆคนเก่งรู้ไหมคะว่า การลบ หรือโจทย์การลบ มีส่วนประกอบทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกัน เดี๋ยวเรามาเรียกกันให้ถูกนะคะ คุณครูขอยกตัวอย่างตามโจทย์ข้อนี้ค่ะ คุณครูมีม้าอยู่ 7 ตัว ม้าวิ่งหนีไป 2 ตัว คุณครูจะเหลือม้าอยู่จำนวนเท่าไหร่คะ จากโจทย์ที่กำหนดให้เรามาแสดงเป็นประโยคสัญลักษณ์กันเถอะค่ะเด็กๆ มีม้าอยู่ 7 ตัว ใส่เลข 7 ลงไปค่ะ เลข 7 เรียกว่าตัวตั้ง วางอยู่ตัวแรกสุดค่ะ วิ่งหนีไป 2 ตัว จำนวนม้าที่ลดลงเราจะใช้สัญลักษณ์เครื่องหมายลบนะคะ เด็กๆเขียนเครื่องหมายลบค่ะ เด็กๆดูสิคะว่าเรากากบาทม้าไปกี่ตัวคะ 2 ตัวค่ะ เพราะฉะนั้น เราจะเติมเลข 2 หลังเครื่องหมายลบ และตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับ ตัวเลข 2 ที่อยู่หลังเครื่องหมายลบ เราจะเรียกตัวลบ เราเหลือม้ากี่ตัวคะเด็กๆ เหลือม้า 5 ตัว ใส่เลข 5 หลังเครื่องหมายเท่ากับ 5 คือผลลัพธ์ หรือผลลบนั่นเอง
ตอนนี้คนเก่งก็จะเรียกส่วนประกอบของโจทย์การลบถูกต้องแล้วนะคะ ก็ประกอบไปด้วย ตัวตั้ง ตัวลบ และผลลบนั่นเอง
คุณครูมีตัวอย่างการลบเลขแนวนอนมาให้เด็กๆได้ลองทำค่ะ ในข้อนี้โจทย์บอกว่า 30 ลบ 20 เท่ากับเท่าไหร่ เวลาเราทำการลบกันเด็กๆ ลบที่หลักหน่วยก่อนนะคะ ในข้อนี้คือ 0 กับ 0 คือหลักหน่วย 0 ลบ 0 ได้ 0 เติมเลข 0 ลงไปค่ะ ต่อไปหลัก 10 นะคะ เลข 3 และเลข 2 3 ลบ 2 เด็กๆชูขึ้นมา 3 นิ้ว พับออกไป 2 นิ้ว เหลือ 1 นิ้ว 1 คือคำตอบ เติมเลข 1 ลงไปค่ะ เพราะฉะนั้น 30 ลบ 20 เท่ากับ 10 นั่นเอง ในข้อต่อไปนะคะเด็กๆ มาดูข้อต่อไปนะคะ 60 ลบ 60 เท่ากับเท่าไร เรามาทำที่หลักหน่วยก่อนนะคะลูก 0 ลบ 0 ได้ 0 เติม 0 ลงไปค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาทำที่หลัก 10 6 ลบ 6 เด็กๆชูขึ้นมา 6 นิ้วค่ะ แล้วพับลงไปทีละนิ้วนะคะ 1 2 3 4 5 6 เหลือ 0 นั่นเอง เลขเหมือนกัน ลบกันได้ 0 เพราะฉะนั้นในข้อนี้ 60 ลบ 60 เท่ากับ 0 ต่อไปมาดูการลบเลขแนวตั้งบ้างนะคะ ในข้อนี้โจทย์ที่ให้มา เด็กๆอ่านเลยค่ะลูก 60 ลบ 20 เท่ากับเท่าไร วิธีการลบคือลบที่หลักหน่วยก่อน 0 ลบ 0 ได้ 0 เก่งมากค่ะลูก ต่อไปค่ะทำที่หลัก 10 นะ เลข 6 ลบเลข 2 เด็กๆชูขึ้นมา 6 นิ้ว ลบออกไป 2 พับออกไป 2 นิ้ว 1 2 เหลือ 4 นิ้ว 4 คือคำตอบ เด็กๆเติมเลข 4 ลงไปให้ตรงกับหลัก 10 นะคะ ในข้อนี้ 60 ลบ 20 เท่ากับ 40 นั่นเอง มาดูอีกข้อหนึ่งค่ะ 70 ลบ 10 เท่ากับเท่าไหร่ เช่นเคยค่ะ เราทำที่หลักหน่วยก่อน หาผลลบของ 0 ลบ 0 ได้ 0 ต่อไปเรามาหาผลลบที่หลัก 10 บ้างค่ะ ก็คือเลข 7 และเลข 1 7 ลบ 1 เหลือเท่าไหร่ เด็กๆชูขึ้นมา 7 นิ้ว แล้วเราจะลบออกไป 1 นิ้วนะคะ เตรียมเลยค่ะลูก พับออกไป 1 นิ้ว เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 6 นั่นเอง เด็กๆเติมเลข 6 ลงไปค่ะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้ 70 ลบ 10 เท่ากับ 60 นั่นเอง เด็กๆลองมาช่วยคุณครูทำตัวอย่างในข้อสุดท้ายนี้นะคะ โจทย์ให้มาคือ 50 ลบ 50 เท่ากับเท่าไร เช่นเคยค่ะ วิธีลบเราลบเริ่มที่จากหลักหน่วยก่อน 0 ลบ 0 ได้ 0 เติม 0 ลงไปที่หลักหน่วย ต่อไปค่ะนำเลข 5 และเลข 5 มาลบกันค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะว่า เลขเหมือนกันลบกันจะได้ 0 เสมอ เพราะฉะนั้น 5 ลบ 5 เหลือ 0 ในข้อนี้ คำตอบที่ได้คือ 50 ลบ 50 เท่ากับ 0 นั่นเอง คนเก่งพอจะทำได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆทำได้แล้ว เราไปทบทวนด้วยการทำแบบฝึกหัดของเรากันเถอะค่ะเด็กๆ ต่อไปคนเก่งลองมาทบทวนด้วยการทำแบบฝึกหัดกันเถอะค่ะ ในหน้าที่ 23 หาผลลบแล้วเติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้อง เด็กๆดูตามคุณครูนะคะ ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 23 เราจะมี 2 ตอนด้วยกัน ตอนแรกเป็นรูปดวงดาวนะคะ เป็นการลบเลขแนวตั้ง และตอนที่ 2 เป็นก้อนเมฆ เป็นการลบเลขแนวนอน เด็กๆเรามาดูทีละตอนกันเถอะค่ะ เราไปที่ดวงดาวลบเลขแนวตั้งก่อนค่ะ มาดูโจทย์ข้อแรก เด็กๆอ่านโจทย์ไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ 90 ลบ 30 เท่ากับเท่าไร เด็กๆ เราเริ่มลบที่หลักหน่วยก่อนค่ะ 0 ลบ 0 ได้ 0 เลขเหมือนกันจะลบกันได้ 0 ค่ะ ต่อไปหลัก 10 นะคะ 9 ลบ 3 เด็กๆชูขึ้นมา 9 นิ้วค่ะ 5 6 7 8 9 ลบออกไป 3 เด็กๆพับนิ้วลงมาทีละนิ้วทั้งหมด 3 นิ้วนะคะ 1 2 3 เหลือนิ้วกี่นิ้วคะ เหลือ 6 นิ้ว เด็กๆเติมเลข 6 ลงไปค่ะ เพราะฉะนั้น 90 ลบ 30 เท่ากับ 60 นั่นเอง มาดูโจทย์ข้อต่อไปเด็กๆอ่านตามคุณครูดังๆนะคะ 40 ลบ 20 เท่ากับเท่าไร เรามาดูวิธีคิดกันค่ะ เราลบที่หลักหน่วยก่อน 0 ลบ 0 เท่ากับ 0 ต่อไปค่ะหลัก10 4 ลบ 2เด็กๆลองแสดงวิธีคิดสิคะ ชูขึ้นมา4นิ้ว เด็กๆพับออก2นิ้ว พับทีละนิ้วนะคะ1 2เหลืออยู่กี่นิ้วคะ2นิ้ว ใส่เลข2ลงไปค่ะ เพราะฉะนั้น40ลบ20เท่ากับ20นั่นเอง เด็กๆพอจะทำได้ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูพาทำตัวอย่างอีกสักหนึ่งข้อนะคะ เด็กๆอ่านโจทย์ดังๆเลย50ลบ10เท่ากับเท่าไร เริ่มที่หลักหน่วยก่อนค่ะ เลข0 0ลบ0ได้0เติม0ลงมาค่ะ ให้ตรงหลักนะ ต่อไปค่ะหลัก10 5ลบ1แสดงวิธีคิดเลยค่ะ ชูขึ้นมา5นิ้ว พับนิ้วออกไป1นิ้ว เหลือกี่นิ้วคะ4นิ้ว เด็กๆเติมเลข4ลงไปค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ40นั่นเอง เด็กๆพอจะทำได้แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆค่อยๆคิดค่อยๆทำไปนะคะ คุณครูขอยกตัวอย่าง3ข้อนะคะ แล้วอีก5ข้อที่เหลือให้เด็กๆลองฝึกทำด้วยตัวเอง เด็กๆคนเก่งลองค่อยๆคิดไปนะคะ ต่อไปมาดูแบบฝึกหัดตอนที่2ตรงก้อนเมฆนะคะ เป็นการลบเลขแนวนอน เด็กๆพร้อมแล้ว ลองอ่านโจทย์ดังๆไปพร้อมคุณครูได้เลยค่ะ ข้อแรก 40 ลบ 30 เท่ากับเท่าไร เด็กๆคะ ถ้าเป็นเลข2หลักหลัก10และหลักหน่วย คุณครูจะพาเด็กๆทำการคิดแสดงวิธีคิดไปทีละหลักก่อนนะคะ เราเริ่มที่หลักหน่วยก่อนหลักหน่วยของจำนวน 40 และ 30 คือเลขอะไรคะ เลข 0 เลข 0 ลบกัน ได้คำตอบคือ 0 เด็กๆเติมเลข 0 ลงไปก่อนค่ะ ให้อยู่ในหลักหน่วย ตรงด้านหลังเลยค่ะ ต่อไปเด็กๆมาดูที่หลัก 10 นะคะ 40 กับ 30 เลข 4 กับเลข 3 ใช่ไหมคะ เด็กๆชูขึ้นมา 4 นิ้ว มีอยู่ 4 ลบออกไป 3 เด็กๆพับลงไปทีละนิ้วนะคะ 3 นิ้วด้วยกัน เตรียมค่ะ 4 ลบ 3 เตรียม 1 2 3 เหลือกี่นิ้วคะ เหลือนิ้วกี่นิ้วเอ่ย 1 นิ้ว 1 นิ้วคือคำตอบ เด็กๆใส่เลข 1 ลงไปให้ตรงหลัก 10 ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้คือ 40 ลบ 30 เท่ากับ 10 นั่นเอง ข้อต่อไปเด็กๆมาดูนะคะ 50 ลบ 40 เท่ากับเท่าไร เช่นเคยค่ะ ถ้าเป็นเลข2หลักคุณครูจะพาเด็กๆคิดที่หลักหน่วยก่อนนะคะ ในข้อนี้เช่นเคย มีหลักหน่วยเหมือนกันคือเลข0กับเลข0 0ลบ0ได้0 เติมเลข0ไว้ในตำแหน่งของหลักหน่วยเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูที่หลัก10นะคะ ก็คือเลขอะไรเอ่ย เลข5และเลข4 5ลบ4เด็กๆเตรียมคิดค่ะ เด็กๆชูขึ้นมา 5 นิ้ว ลบออกไป 4 เด็กๆเตรียมพับลงไปทีละนิ้วทั้งหมด 4 นิ้วนะคะ เตรียมค่ะ 5ลบ4 เตรียมค่ะ 1 2 3 4 เหลือนิ้วกี่นิ้วคะเด็กๆที่ชูขึ้นมา เหลือ 1 นิ้วใช่ไหมคะ 1 นิ้วคือคำตอบ เด็กๆเติมเลข 1 ลงในช่องของหลัก10เลยค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ 50 ลบ 40 เท่ากับ 10 10 คือคำตอบผลลบนั่นเอง เด็กๆพอจะทำได้ไหมคะ เด็กๆค่อยๆคิดไปนะคะคนเก่ง แล้วเด็กๆก็จะทำได้ค่ะ วันนี้คุณครูขอยกตัวอย่างเพียง 2 ข้อนะคะ แล้วที่เหลือคนเก่งลองนั่งคิดแล้วก็ลองทำ คนเก่งทำได้อยู่แล้ว สู้ๆนะคะ เมื่อเด็กๆหาคำตอบผลลบเรียบร้อยแล้ว เด็กๆสามารถตกแต่งระบายสีผลงานของเด็กๆได้นะคะ วันนี้คุณครูก็ขอฝากแบบฝึกหัดของเรา ในหน้าที่ 23 ไว้ให้คนเก่งได้ลองทำดูนะคะ เมื่อคนเก่งทำเสร็จแล้ว ให้เด็กๆส่งผลงานภาพถ่ายของเด็กๆ พร้อมกับเขียนชื่อลงมาในกลุ่มไลน์ของเรา
เป็นยังไงบ้างคะ การลบเลขแนวนอนและแนวตั้งนะคะ วันนี้เราเรียนเลข2หลัก เพราะฉะนั้นเด็กๆ ฝึกสังเกตหลักเลขของเราด้วยนะคะ เวลาทำหาผลลัพธ์นะคะ ลงคำตอบมาให้ตรงกับหลักเลขนะคะ แล้วเด็กๆ อย่าลืมนะคะ เราสามารถที่จะไปทบทวนร้องเพลงแมวกับปลาย่างได้นะคะ ถ้าเด็กๆ คนไหนนะคะร้องได้คนเก่งช่วยร้องมาและอัดเป็นวิดีโอนะคะ ส่งมาให้คุณครูแล้วก็เพื่อนๆได้ชมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเด็กๆตั้งโจทย์เลขแล้วก็ร้องเพลงแมวได้ไพเราะมากน้อยแค่ไหน เด็กๆลองกลับไปดูต้นคลิปนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ